เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเวลาตีห้าสี่สิบแปดนาทีครับผมจอดที่ไฟแดงที่แยกพระรามเก้ากับรามคำแหง แล้วมีคนขับแท็กซี่ไปโวยวายกับ คนขับรถอีกคันหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องไม่ใช่ว่าจะชกกัน แต่มันแปลกๆผมก็เลยถามว่าเป็นไร ปรากฏว่าคนที่ขับรถคันนี้ จอดที่ไฟแดง ปรับเก้าอี้เป็นแนวนอน แล้วก็หลับเลยเมาเละเลยนะคนนี้เมาเละ ฉี่แตกไม่รู้เรื่องผมก็เลยพยายามที่จะปลุกเขาตบ ไม่ใช่ตบแรงนะตบหน้าแบบตื่นได้แล้วนะ ไม่ตื่นสักทีผมก็เลย อุ้มเขา ซึ่งมันน่าเก็บไปหน่อยเพราะว่ามันฉี่แตกอุ้มเขาไป จากที่นั่งของคนขับรถ ไปนั่งที่นู่น เขายังหลับอยู่ อ่าแล้วก็ผมขับรถผมจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ที่อ่าแยกนั้นแล้วก็ขับรถของเขามาที่จอดรถที่นี่ แล้วก็โทรหาคนในมือถือเขา โอ้โหเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไรแปลกๆนะเมาแล้วขับรถนะแย่มากจะบอกให้นะคนนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีนะผมช่วยเขาเพราะว่าผมเชื่อว่าเราต้องช่วยคนนะ ไม่ให้เขาโดนปล้นไม่ให้เขาโดนอะไรหนักๆแต่พูดตรงๆนะแย่มากแย่มากผมกำลังคิดอยู่ว่าจะต้อง แจ้งตำรวจหรือเปล่า เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยถ้ามีลูกหรือเด็กข้ามถนนนะ เราโดนคนเนี้ย ชน มันทุเรศมากเลยนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของผมที่จะช่วยคนให้ไม่ไม่ไม่โดนปล้นไม่โดนอะไรหนักๆแต่สิ่งที่ผมโมโหที่สุดก็คือผมยังไม่ได้ไปวิ่ง <laughs> แค่นี้นะ